ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Forza 350 นะ 2024 นะครับ มา โหลดโช้คหน้านะครับ ให้น้องผู้หญิงได้ขับขี่ได้นะครับแล้วก็ ลูกค้าเอาโช้คมาติดตั้งนะฮะ ก็ขอบพระคุณนะครับที่ให้ความสำคัญในการติดตั้งนะครับ เพราะบางคนนี่ก็คือซื้อมาแล้วก็คิดว่ามันง่ายนะครับจริงๆมันไม่มีอะไรง่ายหรอกนะครับ ต้องมีความรู้ในการปรับเซตนะครับ เดี๋ยวเราทำการ โหลดโช้คหน้านะครับ Forza ก็ไม่แนะนำให้โหลดเยอะนะเพราะว่าไฟหน้ามันย้อยลงมานะ ถ้าเราโหลดเยอะมากนะครับโอกาสที่มันจะกระแทกถูก บังโคลนก็มีนะฮะ เราลงมือทำโช้คหน้าก่อนนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้านะครับของ Forza 350 นะครับนี่ก็เป็นน้ำมันเก่าติดรถนะครับแดงๆเดี๋ยวเราจะ เป็นสปริงโหลดนะครับแล้วก็เซตด้วยน้ำมันของ Ohlins นะครับ ก็จะนุ่มนวลนะครับ match กับโช้คหลังนะครับที่เราติดตั้งเข้าไปเดี๋ยวเราจะปรับเซตให้ เผื่อนะครับซ้อนได้นะครับ ครับโช้คที่เราโหลดเสร็จและเซตน้ำมัน Ohlins เรียบร้อยนำมาติดตั้งใส่แผงคอนะครับไขด้วยมือนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการไขด้วยประแจ torque อีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ติดตั้งคาลิปเปอร์เบรกนะครับ หมุนด้วยมือเหมือนเดิมนะครับ ไม่ให้น็อตมันมี ปัญหาเรื่องการปีนเกลียวนะครับ น็อตที่ไขได้ตรงนะครับจะไขด้วยมือได้ด้วยมือจนเกือบสุดเลยนะครับ นี่ก็เหมือนกันฮะไขเข้าไปเนี่ยก็สุดแล้วนะครับเดี๋ยวใช้ประแจ torque ไขทีหนึ่งนะครับ ไขด้วยประแจ torque นะครับคาลิปเปอร์เบรกนะครับ
9 กิโลเมตรนะฮะจากที่กรุงเทพนะ
น็อตเพลาล้อนะครับ
ก็ ใช้เวลา
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ
ชั่วโมงนะครับ
โช้คหน้านะฮะโหลดลงนะครับ
เคลื่อนที่รถวิ่งจริงๆ
จะเห็นได้ว่าเราโหลดลงเนี่ย 1.5 นะครับ
15 ชั่วโมงก็คือนับเวลาที่เราจอด
ไฟหน้าเนี่ย ย้อยลงมานะครับ
ก็มากินข้าว
ถือว่า
แล้วแวะนั่ง
เยอะอยู่นะครับไม่สมควรที่จะโหลดมากกว่านี้นะครับ
ก็จะนับรวมไม่ได้ จริงๆก็คือ9 ชั่วโมงนะ
ไม่งั้นมันจะ
ความเร็วสูงสุดที่เราใช้ก็ส่วนใหญ่จะประมาณ
มีโอกาสที่จะตกหลุมแล้วกระแทกถูกบังโคลนได้นะครับ
190 100 110ประมาณนี้ครับมันจะมีหลายช่วง 120
ไปครับไปทำโช้คหลังกันต่อ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการโหลดหน้า 1.5 นะฮะ ติดตั้งโช้คหลัง Profender พร้อมปรับเซตนะครับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับซ้อน2นะครับ แบบไม่ประจำนะครับ ถ้าซ้อนประจำก็แนะนำให้เป็นสปริงเป็นสปริงตัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปปรับเซตค่า rebound compression ตามความชอบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย โช้ค Profender มีซ้ายมีขวานะครับระมัดระวังนะครับ มีตัวหนังสือเขียนบอกอยู่ นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ